ไปดูบรรยากาศการนับคะแนนที่จังหวัดเชียงใหม่ หัวเมืองเหนือที่น่าจับตามองที่สุด สนามที่แข่งเดือดเข้มข้น ติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดกับคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ครับ ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากหน่วยเลือกตั้งศาลาอ่างแก้ว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
พร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ตรงหน่วยเลือกตั้งศาลาอ่างแก้วมชตรงจุดที่ดิฉันอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีการนับคะแนนไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ วันนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ราวร้อยละห้าสิบส่วนใหญ่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆที่ศาลาอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งจุดนี้มีหน่วยเลือกตั้งสี่หน่วยประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เขตเลือกตั้งที่ห้าของตำบลสุเทพ และมีผู้มีสิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยทั้งสี่หน่วยค่ะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน และมีสิทธิ์เลือกสอบจรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาจนถึงเวลาปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และขณะนี้ค่ะก็นับคะแนนไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบโดยคะแนนของนายพันอาจชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่จากพรรคประชาชนมีคะแนนนำแบบทิ้งห่างนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรอดีตนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ผู้สมัครหมายเลขสองจากพรรคเพื่อไทยรวมถึงผู้สมัครสอบจ.จากพรรคประชาชนก็มีคะแนนนำด้วยเช่นกันค่ะซึ่งต้องบอกนะคะว่าขณะนี้ค่ะบรรยากาศการนับคะแนนก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยมีประชาชนผู้สังเกตการจากพรรคต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนร่วมสังเกตการด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้ค่ะประธานกกต.ค่ะก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เดิมตั้งเป้าไว้ที่ร้อยละเจ็ดสิบห้าขณะนี้ค่ะยังรวบรวมไม่แล้วเสร็จนะคะแต่ก็มีบางหน่วยเช่นที่อำเภอแม่ริมค่ะมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกว่าร้อยละแปดสิบค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะจะเห็นว่ามีผู้มาสังเกตการเป็นจำนวนมากเลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะยังมีผอ.กกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะนายนพดลสุยะค่ะก็มาร่วมสังเกตการในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะจะเห็นว่าทั้งสี่หน่วยของที่นี่ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะจากพรรคประชาชนก็มีคะแนนนำอยู่ค่ะ สำหรับการนับคะแนนเลือกตั้งนะคะในครั้งนี้แต่ละหน่วยค่ะก็คาดว่าจะเสร็จภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้และจะรวบรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการภาพรวมทั้งจังหวัดให้แล้วเสร็จไม่เกินห้าทุ่มของคืนนี้ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณประสิตาช่วยประดิษฐ์นะครับ แป๊บๆนี่โอ้โหนับคะแนนไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผู้สมัครจากพรรคประชาชนคุณพันอาจชัยรัตน์นำอยู่นะครับ